สวัสดีค่ะพี่น้อง ชาว YouTube ทุกคน ตอนนี้นุชก็กลับมาแล้วค่ะ จะเข้ามา ตอบทุกคอมเมนต์ที่ว่าได้เข้าไปดูไปอ่านเด้อพี่น้องเอ้ยเอามันมืดนะเนาะขยับไปขยับมา ทั้งคนที่หวังดีแล้วก็คนที่ว่าเขาไปด่าก็ไม่เป็นไรแล้วพี่น้อง คนเรามันกินน่ะโปรดใช้วิญญาณในการกินเขาก็บอกอยู่เด้ ก็บอกอยู่ว่านุชไม่ใช่คนผู้ลากมากมีผู้ลากมากดีมาจากไหน ก็คนเด็กน้อยบ้านนอกจบแค่ป.5 ป.6 กินแบบสมัยก่อนน่ะกินรีบๆถ้าพวกเจ้าหมดถ้ามานั่งกินเฉิดฉายเฉิดฉายจะไม่เจอระเบิดตายก่อนนี่สมัยก่อน ก็รู้ว่าสมัยก่อนกับสมัยนี้เอามาเปรียบเทียบว่าสมัยก่อนกับสมัยนี้มันจะไม่เหมือนกันมันก็ใช่อยู่ แต่ว่า ก็ดีที่ว่าเขามาว่ามานู่นนี่กินมุมมงมุมมามบ้า ผัวกินแบบเทวดาไอ้นะอะไรอย่างฟ้าก็อะไรก็แล้วแต่ ก็ไม่ได้ ก็ตามใจ แล้วแต่จะว่าก็ว่าไปไม่ได้อะไรมากมาย ก็หายไปนานเลยพี่น้องก็สบายดี ตอนนี้ก็ใช้การก็ได้เลิกกันลากันไปแล้ว เพราะว่าความไม่เข้าใจของคนมันก็มีอยู่ทุกๆหนแห่งอะเนาะกินชา เขา ว่าเองไม่ชอบลูกเขาก็ทั้งเมียเก่าเขาทั้งนู่นนี่นั่นก็จักจะอยู่กันทำไมแล้ว เพราะว่ามันใช่ว่าเองเลิกกันแค่คู่เดียวเขาเต็มบ้านเต็มเมืองไป เพราะว่าเดี๋ยวจะไปข้างนอก ว่าไปหาดูทรงดูใส่มุงใส่หมูมาทำใส่กรอกขายดิพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเลิกกันไปก็เป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิม มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ใครก็แล้วแต่พี่น้องไม่ต้องมาซีเรียสกับชีวิตนุชดอก <laughs> ไปซีเรียสกับชีวิตตัวเองนู่น แค่อยากมาบอกว่าการกินน่ะโปรดใช้วิญญาณในการกินนุชก็บอกอยู่เด้ เนาะพี่น้องเนาะคนไหนเข้าใจเขาก็เข้าใจ คนไหนไม่เข้าใจก็ โลกสวยต่อไปก็สร้าง บ่งึด <laughs> เป็นไงหน้าตาเปลี่ยนมันไม่ได้ไปทำอะไรมาดอกพี่น้อง ก็ที่เปลี่ยนน้อยจักนิดนึงเนาะคนเราใช่ไหม มันมืดนะไฟในบ้านมันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ มันจะเป็นมืดแน่สว่างแน่มืดแน่งี้แหละกระสือ ถอดหัวลอยไปลอยมาทุกๆวันนั่นแหละ รอหางานใหม่ อยากเปิดร้านอาหารตัวเองค่ะ กำลังหาจะดูร้านอยู่ มันมืดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นใจนางแน่เด้อ <laughs> อากาศก็นี่มันก็มืดดาแหละ มันเปลี่ยนเวลาแล้ว เห็นแค่มาให้หายคิดถึงพี่น้องทุกๆคน คิดถึงแล้วก็รักทุกๆคน แต่ว่าก็ลืมชื่อไปก็หลายคน <laughs> แต่ว่าทุกคนจำนุชได้ก็ดีใจละจ้า วันนี้ยังไม่ได้มากินอะไรให้ดูดอก เดี๋ยวเอาไว้มีเวลาทำนู่นทำนี่อยู่บ้านก่อน เพราะว่าช่วงนี้ก็ไปช่วยงานไอ้พี่ที่ว่ารู้จักกับเขา เขาเปิดร้านอาหารก็นี่ก็ได้ไปช่วยเขาแน่ ก็ก๊อกแก๊กแก๊ก อยู่คนเดียวก็สบายใจอยู่ แต่ว่าเงินทองมันก็อดแล้วเนาะ ตอนนี้ไปเอาโทรศัพท์ใหม่มาแล้วพี่น้อง สบายใจได้ เดี๋ยวมาอีก ตอนนี้ก็จะดู โอ้ ติดแอ่ง ติดแอ่ง ติดอ่างละ จักหน่อยนึง จักเอานาฬิกาไปไหนบ่ โอ้ย ก็จะไปหาซื้อของ ก็นัดกับเพื่อนรุ่นน้องเอาไว้ ก็ทำร้านอาหาร เป็นเด็ก เป็นแคชเชียร์อยู่ร้านอาหารแต่เฮลซิงกินี่แหละ นัดกันว่าจะทำนู่นทำนี่กิน เขาชอบให้นุ่นไปทำให้กิน น้องน่ารัก น้องก็นิสัยดี น่ารัก มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ปรึกษากัน คนต่างบ้านต่างเมืองกันมาเห็นหน้ากันก็นับเป็นพี่นับเป็นน้องกัน อย่าไปรังเกียจเดียดฉันท์กันพี่น้องเอ้ย ใครเขาจะกินแบบไหนก็ปล่อยเขาไปเถอะ ไม่ต้องไปด่าไปว่าเขาดอก ถ้าตัวเองทำไม่ได้ใช่ไหม <coughs> ถ้าว่าตัวเองกินแล้วไม่มูมมาม กินแบบข้าวไม่หก กินแบบจานไม่กระทบ ช้อนไม่กระทบชามนี่ แกไปนั่งกินอยู่คนเดียวอยู่ในป่า ไปนั่งอยู่ในป่าเลย กินอยู่คนเดียว งั้นก็กินอยู่บ้าน ถ่ายวิดีโอดูกินอยู่คนเดียว อย่ามาอคติกับฉันหลาย ฉันน่ะเป็นคนอย่างนี้แหละ เป็นคนโปกปาก โปกปาก ปากไม่ดี ขี้เหร่พร้อม ไม่ต้องมาอะไรมากมายกับฉันดอก คนเกลียดก็มี คนชังก็มี ก็รู้อยู่ แต่ว่าก็อย่ามาเกลียดมากหลายเลย <laughs> มีคนรักดึงเถอะเนาะ ทาปากต่างลิปสติกมา เลิกกับผัวก็แต่งตัวสวยๆแล้วเนาะพี่น้อง จักจิไปหาตรงไหนละผัวรวยๆพี่น้องเอ้ย ชาตินี้วาสนานี้คือจิไม่ได้แต่เขาดอก ที่ได้กลับไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่โคราชนู่นแหละ รอทำงาน รอหางานใหม่ เกิดเผื่อฟลุกเผื่อดีได้ร้านอาหารเปิดของตัวเอง อยากกลับโคราชอยากไปเที่ยวจักเดือนนึง แต่ว่าก็ยังไม่มีเงินเก็บเลย กลับเมืองนอกก็ไม่ใช่สบายไม่ได้ จะมีเงินมีทองมากมายดอกมาได้มาก็ใช้ จ่ายยิ่งกว่าบ้านเองอีกเพราะว่าก็เนี่ยมันปลูกผักปลูกนางมาได้อย่างบ้านเองอย่างบ้านเองมันยังมีน้ำมีปลูกผักปลูกนางได้กิน เหลือกินก็ได้ ขายก็ยังดีกว่าก็เมืองนอกเมืองนอกหนาว ร้อน2 เดือนหนาวเป็นปีนู่น ไม่ต้องมาอคติดอกเด้อพี่น้องคิดถึงทุกๆคนเลยจ้าเดี๋ยวจะไป ร้าน ไปซื้อกับข้าวร้านเพื่อนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเลยไปหาเพื่อน อีไปทำอะไรกินกัน แต่ว่ายังไม่ได้ลงดอกว่าเป็นร้านอาหารเขาไม่ได้ขออนุญาตจากเขาเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้โปรโมทไหม เพราะว่าถ้าจะกินก็จะกลับมานั่งกินอยู่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะมาใหม่พี่น้อง มาแค่ให้หายคิดถึงคิดถึงทุกๆคนเด้อจ้าสวัสดีจ้าไปแล้ว